สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆคนครับ <coughs> ผมซื้อของมาครับเมื่อวานนี้ผมมาค่ำครับ มาถึงบ้านก็ประมาณทุ่มหนึ่ง ไปซื้อไกลมากครับ นี่ครับของบนรถผม ยังไม่ลงจากรถครับ ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เครื่องซักผ้าครับ มีแต่เครื่องใหญ่ๆ นี่ครับ อันนี้กระดาษครับ กระดาษยังไม่ขึ้น เลยยังไม่ได้เอาไปขาย นี่ก็เป็นกล่องครับ กล่องนี้ผมซื้อมาใหม่ครับ ตัวเก่าผมเอาไปขายแล้ว อันนี้กล่องเปล่าครับ เอาไว้ใส่กวด นี่พลาสติกอ่อนครับ ผมไปขายเมื่อวานนี้ ราคาก็ยังถูกอยู่ครับ ราคาก็ยังอยู่ 5-6 บาท กระดาษนี่ถ้าใครมีเยอะๆ มีมากๆนี่เก็บไว้ในร่มนะครับ ห้ามตากแดด ถ้าตากแดดนี่น้ำหนักมันลดนะครับ กระดาษนี่มันจะแห้งกรอบ เก็บไว้ในร่มแบบนี้ครับ ห้ามโดนแดดครับ อันนี้คอกรถ ผมยังไม่ได้ใช้ครับ ถอดออกครับมันหนัก ใช้คันเดียว นี่เป็นพวกมอเตอร์พัดลมครับ